อ้าว ดูแล้วเหรอเนี่ย โอ้ เดี๋ยวแป๊บนึงปิดเพลงก่อนเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ โอเคครับ ก็ขอกราบสวัสดีชาวโซเชียลดิสมอลลัมซิ่งทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้มาอยู่กับผม Wutzy Story นะครับผม วันนี้อาจจะไม่ได้มาแบบฮาๆนิดนึงนะ เพราะว่า ไม่รู้ มันมันอยู่บ้านมันเป็นมันต้องเป็นส่วนตัวนะครับผม เวลาขับรถนี่พูดอะไรก็พูดไปเลยใส่เต็มที่เออ มันรู้สึกว่าเป็นส่วนตัวดี แต่ว่าพออยู่บ้านนี่คือต้องสำรวมนิดนึงนะครับผม เพราะว่า คนเขานอนกันหมดแล้ว เราอยู่บ้านคนเดียว <laughs> โอเคครับผม คือคลิปนี้ไม่มีอะไรมากที่อยากจะมาคุยกับท่านผู้ชมนะ ก็คืออยากจะมาคุยเรื่องว่าทำไมถึงไม่ลงคลิปหรือหรือไม่ลงอะไร วันนี้ก็มาแปลกหน่อยนะใส่แว่นตา <laughs> พอดีนอนดึกไปหน่อยครับ วันนี้ตอนนี้ประมาณห้าทุ่มแปดนาทีแล้ว โอ้สุดยอดเลย ฉันจะไปทำงานทันไหมเนี่ย โอเคครับ ก็คือ อยากจะมาเล่าหน่อยว่าทำไมถึงไม่ลงคลิปหายไปไหนมาโคตรนานต้องขอโทษท่านผู้ชมเป็นอันดับแรกด้วยนะครับผมที่ไม่ค่อยได้ลงคลิปนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวนี้ ตังค์ไม่มีจะเติมน้ำมันเลยครับผม อืม แล้วก็อีกอะไรอีกอะ แถมภาระเยอะด้วย จริง ภาระเยอะ แต่ละวันนี้แทบจะไม่ได้ทำคลิปเลย เอาจริง คือมันยุ่งมากๆอะท่านผู้ชม เราไม่มีเวลามาลงคลิป ไม่มีเวลามาทำคลิปอะไรเงี้ย แถมเราก็ไม่มีตังค์ด้วยหนึ่ง ถ้าเราจะไปทำคลิปขับรถนี่ก็คือตอนเรา หนึ่งเลยคือเราต้อง เอาตังค์มาเติมน้ำมัน ใช่ สองต้องมีค่าเที่ยวด้วย เออ ค่าเที่ยวแบบพวกซื้อขนมอะไรซื้อของกินอะไรเนี่ย ประมาณนี้แหละฮะ ไหนจะค่าใช้จ่ายผมอีก สุดยอด แต่ว่าอันนี้ผมไม่มีเงินผมไม่ได้ไปทำงานหลายวันแล้ว ผมก็เลยไม่ได้ทำเลยนะครับ ผมต้องขอโทษทุกท่านด้วยนะ ที่ผมไม่ค่อยได้ลง คือ ลำบากจริงๆท่านผู้ชม ใครอยากสั่งซื้ออะไหล่รถเวฟร้อยยี่สิบห้า อาร์ ตอนนี้เพื่อนผมกำลังแยกอะไหล่ขายอยู่นะครับผม ติดต่อเฟซเพื่อนผมไปได้เลยนะครับ อาจจะมีอะไหล่เพียงไม่กี่ชิ้น แต่ก็ไปหาหาดูกันได้นะครับผม ตอนนี้เพื่อนผมลำบากจริงๆ โอเคครับ มาเข้าเรื่องกันต่อ คือจะมีอะไรผมจะลงคลิปเมื่อไหร่ ก็ อืม น่าจะ ไม่รู้ครับ วันว่างวันไหนว่างๆผมก็จะทำลงนะครับผม อาจจะเปลี่ยนจากทำรถมาเป็นแบบคุยกับเพื่อนอะไรเงี้ย คุยกับเพื่อนเพราะว่ามันได้อยู่บ้านด้วย แล้วก็เล่นเกมอยู่กับเพื่อน เล่นเกมกับเพื่อน คุยกับเพื่อนต่างจังหวัด ทำคลิป ดูรูปตัวเองบ้าง ดูรูปตัวเองตอน ตอนเด็กๆบ้าง หรืออะไรบ้าง หรือบางทีถ้าไม่มีคลิปลงผมก็จะหาคลิปช็อตมาลง YouTube นะครับผม คลิปที่เป็นวิดีโอสั้นอ่ะ ผมก็จะหามาลงนะผม เพราะว่ามันลงง่ายดีเนาะ โอเค ก็จะได้มีคลิปให้ท่านผู้ชมได้พอดูบ้างนะผม เออ แล้ว อย่างที่สอง ผมจะทำคลิปรถอีกไหม เอ่อ คลิปรถเหรอ ก็น่าจะทำบ้างนะครับผม นานๆทีอ่ะ เออ เพราะว่ามัน ไม่ค่อยได้ไปเที่ยวแล้ว ไม่ค่อยได้ไปเที่ยวแล้ว เพราะว่าช่วงนี้ต้องเก็บตังค์หน่อย เดี๋ยวจะ เพราะว่าค่าน้ำ ค่าไฟ แล้วก็ค่าใช้จ่ายตอนไปโรงเรียนอีก เพราะว่าผมอยู่บ้านคนเดียว ผมไม่ได้ไปอยู่ เพราะว่าผมไม่ได้อยู่กับใครเลย จริง ผมต้องหาตังค์มาจ่ายเอง บางทีก็ขอพ่อบ้าง อะไรเงี้ย ขอขอพ่อสักนิดนึง แล้วเราก็ไปทำงานหาตังค์เอานะครับผม คลิปผมจะมีเอฟเฟกต์ไหม จะใส่เอฟเฟกต์หรือว่าจะใส่ลูกเล่นอะไรไหม เอาง่ายๆเลยผมก็ ใส่นะครับ บะ น่าจะมีบางคลิปแหละที่ใส่ บางคลิปอาจจะไม่ได้ใส่นะ ผมอาจจะแบบตัดเรียวๆไปเลย ตัดเรียวๆแบบพูดเรียวๆไปเลย อะไรเงี้ย เพราะว่า อาจจะเป็นเพราะพื้นที่โทรศัพท์ผมมันไม่พอ เดี๋ยวผมเปิดให้ดู พื้นที่โทรศัพท์ผมมันไม่พอจริงๆ มันมีแค่สองกิกอะ มีแค่สองกิกะไบต์อะ เนี่ย ว้าว สุดยอดพระเจ้าไมกอดเลย มันมีน้อยมาก เนี่ย ซึ่งผมใช้โทรศัพท์เครื่องนี้ผมถ่าย ใช้มาได้ประมาณสัก จะหนึ่งปีแล้วนะ สอง สองปีแล้วแหละ เออ เกือบจะสองปีแล้ว เดี๋ยวอีกเดือนธันวาก็จะกลายเป็นสองปีแล้ว อันนี้คือปีกว่า ที่ผมส่งมาให้ใช้เนี่ย กล้องดีมากเลยจริงๆนะ เอาแบบถ่ายภาพชัดมาก เดี๋ยวผม เดี๋ยวผมเปิดภาพให้ดู มันก็ชัดหมดแหละ แต่ว่า ผมติดใจแค่อย่างเดียวคือภาพมันสวยมากจริงๆ ผมติดใจโหมด เอช ดี อาร์ นั่นแหละ เวลาถ่ายภาพนี่โคตรสวยเลย โคตรแวววับเลย อันนี้คือภาพที่ผมไปถ่ายรูปวัวนะ เนี่ย เนี่ย โคตรชัดอะ เอาจริง มันดีมาก แต่ว่าเสียที Android ต่ำไปหน่อย แล้วก็พื้นที่มันน้อยมาก มันไม่พอที่จะทำคลิป ส่วนเครื่องที่ผมอัดอยู่นี่คือ Samsung Galaxy Samsung Galaxy เจ เจ็ด Prime นะครับ อันนี้อาจ อาจจะพื้นที่เยอะนิดนึง ผมก็อาจจะได้ อัดยาวๆ แล้วก็ตัดเร็วๆเลยนะครับ โอเค จะ จะได้ลงคลิปทุกวันไหม คำตอบนี้ก็คือน่าจะ ว่างๆก็แหละครับ อืม อาจจะไม่ได้ลงคลิปทุกวันนะครับ เพราะว่ามันต้องมี มันต้องมีเวลาส่วนตัวบ้างอะนะ เวลาส่วนตัวนี่ก็คือต้อง อะไรบ้างอะ ทำการบ้านเคลียร์งานนู่นนี่นั่นนะครับผม เพราะว่าผมเป็นคน ไม่ค่อยส่งงานเท่าไหร่ <laughs> ยอมรับเลย อันนี้ก็ยอมรับเลย แต่ผมก็จะทำต่อไปนะครับผม พยายามส่งงานแล้วตอนนี้ พยายามตามงานแล้ว ยังไม่จบ ต้องเรียนให้จบครับ ต้องเรียนให้จบ จบม หก ทำนู่นทำนี่จบไปผมก็จะไปเรียนต่อนะ โอเค เดี๋ยวค่อยมาเล่ากันคลิปหน้าแหละ ไอ้เรื่องพวกนั้นอะ ผมใช้อะไรตัดต่อคลิป ผมใช้เครื่องนี้ครับ แน่นอนครับ ใช้โทรศัพท์ ถ้าใช้คอมนี่คือมันมันบันทึกไฟล์ไม่ได้อะมันแบบ เขาเรียกว่าไง เขาเรียกว่า รีรีอะไรปะ ไม่รู้อะ เหมือน save ไฟล์อะไรนี่แหละ save ไฟล์คลิปอะ แล้วมันไม่เข้า แล้วมันไม่เข้ามาเป็น มันไม่แยกไฟล์เป็นวิดีโอเว้ย เออ ผมเลยใช้แอปนี้แทนเนี่ย แอปปกติแล้วที่ผมตัดต่อ KineMaster เนี่ย เนี่ย ตัดต่อบ่อยๆ จริง แทบจะตัดทุกคลิปเลยแหละ เอาจริง ใช้เครื่องนี้ตัดนะ ถ้าพื้นที่ไม่พอก็ ก็ อืม ตามนั้นนะฮะ ถ้าพื้นที่ไม่พอผมก็พยายามลบคลิปบางคลิปออก คือโอ้โห แม่ ผมจะต้องเก็บตังค์ซื้อโทรศัพท์ใหม่ไปได้ไหม แต่ผมก็จะทนใช้ไปก่อนนะ เครื่องนี้เปลี่ยนจอมาทีนึงแล้ว นี่ ผมทำแตก คุ้มจริงๆ เดี๋ยวค่อยเก็บตังค์ไปครับ ตอนพร้อม อืม ถ้าถามว่า ทำแต่คลิปไม่แต่งรถเลย ทำไมถึงไม่ยอมแต่งรถสักที หนึ่งเลยคือไม่มีตังค์ครับ เพื่อนๆอาจจะคิดว่าผมมีนะ ผมมีเพราะว่าผมไปทำงานใช่ไหม แต่ที่ไหนได้มันไม่มีครับ เอาจริงมันไม่ง่ายขนาดนั้น วันหยุดผมไปทำงาน ผมได้เงินแค่วันละร้อย ถูกไหมครับ งานก็ไม่ใช่อะไรมาก ก็แค่ขายของหน้าร้าน ขายพวกวัสดุก่อสร้างอะไรเงี้ย นะ เออ ขายแค่เนี้ย แล้วก็ตัดท่อตัดเหล็กอะไรบ้าง แบกนู่นแบกนี่ แต่ว่าปูนไม่ได้แบกหรอกมันหนัก แล้วถ้าจะไม่ได้แบกก็แบกบางครั้งอะ แค่นี้จริงๆท่านผู้ชม แล้วก็ไปกวาดบ้านบ้าง หาย เอ่อ ช่างตะปู แล้วก็ช่างน็อตช่างอะไรนะ ทำความสะอาดปัดบ้าน แค่เนี้ย งานผมแค่เนี้ย แล้วก็จัดของขึ้นชั้น แค่เนี้ย เออ มันก็ดูสบายนะ ผมว่ามันคุ้มแหละ มันก็คุ้มจริงๆ แต่ผมก็รู้สึกว่ามันก็ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ เพราะว่าผมต้องเอาเวลาไปแลกนะ มันก็ไม่ค่อยมีเวลาที่เราจะได้ทำ ทำการเรียนรู้กับการเรียนมากเท่าไหร่ แต่ก็คือยังไงก็สู้ก็คือต้องสู้อะฮะ เราไม่มีตังค์ทำไงได้ ทำ YouTube เราก็ไม่ค่อยมีคนติดตามเท่าไหร่ไง เออ เอาจริง นี่ถ้าเกิดว่าคนติดตาม แค่เป็น เป็นแสนเป็นล้าน เป็นคนติดตามถึงหมื่นถึงแสนถึงล้านก็ พอมีกินบ้าง ก็พอมีกินบ้าง เอาจริง ผมก็จะเก็บเงินเอาจากส่วนนั้นน่ะนะ แต่ว่ายังไงก็ผมก็ต้องทนทำไปก่อนอะ งานพวกเนี้ย ผมก็จะพยายามเก็บตังค์เรื่อยๆ เก็บตังค์ใส่บัญชีไว้ แล้วก็ทำ YouTube ไปเรื่อยๆ จนกว่าจะดังนะครับผม คือไม่รู้แหละว่าต้องลงอีกกี่คลิปอะ กว่า กว่าจะดัง ผมก็ แต่ยังไงผมก็สู้นะ คือตอนนี้ผมลงไปได้ประมาณกี่คลิปแล้ว เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับ Wutzy Story นะครับ มีโปรเจกต์ ผมมีโปรเจกต์นะว่าจะทำช่องอีกช่องหนึ่งมา ช่องหนึ่งก็คือเป็นช่องที่ผมอยู่กับพวกเพื่อนๆทีมงานผมนะครับ เออ พวกเพื่อนๆทีมงานผม แล้วคลิปที่ เอ่อ ช่องที่สองก็จะเป็นช่องที่ผมสร้างกับเพื่อนของผมนะครับผม เพื่อน เพื่อนอีกคนของผมนะ เออ ผมจะทำคลิปเกี่ยวกับต้นไม้อะไรเงี้ย ทำกับเพื่อนนะครับผม เพื่อนผมอยู่ต่างจังหวัดนั่นแหละ ที่รู้จักกัน แล้วตอนนี้ผมลงคลิปไปได้ สองร้อย เท่าไหร่เนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวมันไม่โฟกัสเลยจ้ะ นี่ครับผมส่งไป สองร้อย สองร้อยสิบห้า คลิปแล้ว คนติดตาม สองร้อยสิบหก ก็คือผมลงคลิปไม่ได้ซีเรียสอะไรมาก ผมไม่สนใจหรอกว่าคนจะติดตามเท่าไหร่ แต่ผมทำไปเรื่อยๆดีกว่า แรกๆก็สนใจนะว่าอยากจะทำแล้วมันอยากดัง อยากมีตังค์ อยากได้รายได้ อยากได้รายได้ เออ แค่เนี้ย แต่พอทำไปทำมาแล้วมันแบบเริ่มท้อแล้วอะ ไม่รู้จะทำไง ผมก็ ไม่รู้จะคิดไงแล้ว ผมก็เลยลง ลง ลงไปอะ นานๆทีก็ค่อยลง จากแต่ก่อนนี้ลงคลิปทุกวัน เอาจริงโคตรขยัน ถามว่าจะขยันลงไหม <laughs> ก็ขยันนะครับผมก็ยังอยากขยันอยู่เหมือนเดิมนะ ผมก็ยังไม่ท้อนะครับ โอเค ถามว่าผมจะทำคลิปเกี่ยวกับอะไรบ้างต่อจากนี้ จะทำช่องรถอีกไหม โอ้ คำถามซ้ำๆเดิมๆอยู่แล้ว ช่องรถทำนะ เออ ทำ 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 แต่ว่าผมอาจจะสร้างช่อง สร้างช่องไว้เยอะๆขึ้นนะครับผม แต่ว่าช่องนี้ก็อาจจะได้ลงคลิปปนๆกันอย่างเงี้ยแหละ ผมก็ ผมต้องทำให้ผมดังให้ได้ก่อน ผมถึงจะย้ายช่องไปทำอีกหลายๆช่องอะ อย่างเช่นช่อง ดี ซี Movie อะ ที่ว่าสปอยหนังอะ ผมว่าเห็นพี่แกสร้างหลายช่องนะ ช่องแกสปอยหนังบ้าง มีช่องสำรองบ้าง แล้วก็มีทำกับข้าวทำอะไร แล้วก็ไปเที่ยวของแกบ้าง มีหลายช่องแบบนั้นอะ มันก็จะได้ มันก็แยกเป็นคลิปเป็นคลิปไว้ แต่ของผมน่าจะได้ลงปนกันไว้อะ <laughs> มันช่องเราก็ไม่ได้ดังอะไรมากขนาดนั้น เราก็จะลงปนๆกันไว้นะครับผม โอเค ผมกลับมาลงคลิปอีกแน่นอนนะครับท่านผู้ชม แต่ว่าขอเวลาเคลียร์งานก่อน ส่วนคลิปน่าจะ โอ้ ไม่รู้อะ น่าจะลงวันเว้นวันแหละมั้งคลิปอะ หรือไม่ก็วันว่างๆจริงๆ แล้วก็ไปลงคลิป คลิปช็อตบ้าง เออ ประมาณนี้ ลงคลิปช็อตผมก็จะลงเยอะๆหน่อยนะ คลิปช็อตอะ มันลงง่ายดีอะ ลงไปก็ไม่หวังเลย โอเคครับ แล้วกลับไปทำแน่นอนครับ เชื่อผม ท่านผู้ชมต้องได้ดูแบบสนุกมากขึ้นแน่นอน ช่อง Wutzy Story ของพวกเรานะครับผม อืม ในที่นี้ผมไม่ถือว่าท่านผู้ชมจะเป็นคนธรรมดาหรือว่ายังไงนะ ผมไม่ใช่ ผมไม่ผมไม่ถือว่าท่านผู้ชมจะตกต่ำเลยนะ เพราะว่าผมก็ถือว่าท่านผู้ชมเป็นคนด้วยกันอยู่ดีแหละ ถึงผมจะ ทำ YouTube ผมก็เป็นคนเหมือนกันอ่ะ อืม ไม่ได้เป็นอะไรมาก โอเคดังก็แค่มีคนรู้จักเยอะอะ ผมก็ไม่ได้สนอะไรมาก เกี่ยวกับความดัง ดังแล้วก็เดี๋ยวก็โดนทัวร์ลงอีก ใช่ มันเจอเจอเยอะ ถ้าเริ่มดังแล้วเราก็จะมีแต่คนเข้ามาหาเข้ามาเกาะ แล้วก็ ชอบมาจับผิดเราอะ มันก็มีหลายๆรูปแบบแหละ โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้จบเพียงเท่านี้แล้วนะครับผม มันกี่ทุ่มแล้ววะ ห้าทุ่มแล้ว เดี๋ยวจะนอนดึกไปหน่อย พรุ่งนี้จะไปทำงานไม่ทัน เดี๋ยวโรงเรียนก็จะเปิดวันที่สี่ เดี๋ยวต้องรีบเคลียร์งาน โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะ บ๊ายบายครับ